ปัจจุบันสังคมไทยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุนะคะจากข้อมูลสถิติแห่งชาตินะคะก็จะพบว่าผู้สูงอายุก็จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ก็จะมีผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี เป็นจำนวนถึง หนึ่งในสี่ ของประชากรทั้งหมดในประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ ผู้สูงอายุก็จะคู่กับร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงหรือแข็งแรงน้อยนะคะ แล้วก็มีโรคประจำตัวต้องมาพบแพทย์บ่อยๆนะคะ การเดินทางมาที่โรงพยาบาลก็จะเพิ่มความแออัด แล้วก็เพิ่มความไม่สะดวกทั้งผู้ดูแลแล้วก็ผู้สูงอายุเองนะคะ จึงเป็นที่มาของโครงการระบบติดตามและอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้สูงอายุและผู้ป่วยในการทำกายภาพบำบัดทางไกล โดยผ่านเครือข่ายสื่อสารนะคะ ซึ่งประเทศไทยเองก็ถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการสื่อสารทั้งสายและไร้สาย ที่สมบูรณ์นะคะ ซึ่งปัจจุบันก็มีการนำเทคโนโลยี ห้าจี มาใช้งานด้านต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นงานทางด้านเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ทางด้านการแพทย์นะคะ ทำให้เกิดประโยชน์สาธารณะอื่นๆอีกมากมายนะคะ ดังนั้นในในโครงการนี้ก็มีการนำเทคโนโลยีสื่อสารเป็นหลักนะคะ แล้วก็บูรณาการกับศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ และวิศวกรรมชีวการแพทย์มาบูรณาการเป็นหลักในการวิจัยพัฒนาอุปกรณ์กายภาพบำบัดให้สามารถที่จะ ประมวลผลวัดผลการทำกายภาพบำบัดในแต่ละครั้งของผู้ป่วยได้นะคะ ก็คือจากการที่ ผู้ป่วยมีการสังเกตด้วยสายตาหรือแพทย์สังเกตด้วยสายตาหรือว่า วัดด้วยวิธีอื่นๆที่ไม่ใช่ดิจิตอลแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเกิดความไม่สะดวกค่ะ ในครั้งนี้ก็จะมีการนำร่องพัฒนาอุปกรณ์ สี่ อุปกรณ์ด้วยกันนะคะ ก็มีอุปกรณ์ช่วยบำบัดข้อเข่านะคะ แล้วก็อุปกรณ์ช่วยในการฝึกกล้ามเนื้อหายใจนะคะ อุปกรณ์ในการฟื้นฟูปริมาตรปอด และก็อุปกรณ์บริหารข้อไหล่นะคะ ทั้งหมดนี้จะช่วยในการวัดสัญญาณกลับมาเป็นดิจิตอลนะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลไปยังฐานข้อมูลในระบบคลาวด์ซึ่ง แพทย์สามารถที่จะเรียกดูข้อมูลย้อนหลังหรือให้คำแนะนำวางแผนการศึกษาแก่ผู้ป่วยได้นะคะ ผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุก็สามารถที่จะดูข้อมูลพัฒนาการของตัวเองได้ด้วยนะคะ เพราะว่าระบบคอมพิวเตอร์ที่ออกแบบไว้เป็นแอปพลิเคชัน สามารถแสดงผลได้ดีทั้งหน้าจอคอมพิวเตอร์และมือถือนะคะ โดยที่ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันมือถือก็ได้นะคะ ผู้ป่วยสามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้ด้วยนะคะ ฝึกฝนตัวเองได้ด้วย แล้วก็มีแพทย์คอยแนะนำในระบบได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นระบบที่ใช้งานได้ง่ายนะคะ ทางโครงการก็ได้ทำมาในเฟสแรกประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ซึ่งเราได้ไปทดลองใช้ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์และก็ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพชีวาสุขเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ จากตรงนี้นะคะ ทางสำนักงานกสทช ที่มีกองทุนที่ชื่อว่ากทปสนะคะ เห็นความสำคัญของโครงการที่เราได้ทำมาในเฟสหนึ่งก็ได้สนับสนุนต่อให้ขยายผลมาทำในเฟสสองนี้ ซึ่งได้ขยายไปที่โรงพยาบาลตรังและสงขลานะคะ ซึ่งจะมีผู้ป่วยที่จำนวนมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับสาธารณะจริงๆนะคะ ในครั้งนี้นอกจากจะขยายผลไปที่โรงพยาบาลต่างๆแล้วนะคะ ทางกองทุนกทปสก็แนะนำให้เราพัฒนาอุปกรณ์เข้าสู่มาตรฐานเครื่องมือแพทย์นะคะ ซึ่งก็คือมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า นะคะ แล้วก็ให้นำอุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะ เข้าสู่การทดสอบมาตรฐานทางด้านเครื่องมือแพทย์ ไอ อี ซี หกสองสามศูนย์สี่ และก็ความปลอดภัยทางด้านไฟฟ้าและการรบกวนทางคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ไอ อี ซี หก ศูนย์หกศูนย์หนึ่ง ให้ได้มาตรฐานเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะนำอุปกรณ์เหล่านี้ เข้าสู่ การพัฒนาสู่เชิงพาณิชย์ ซึ่งสามารถที่จะใช้งานในประเทศไทย แล้วก็สามารถที่จะขยายผลไปยังตลาดสากลได้ด้วยนะคะ